เอากินข้าวทำไมเด้ออ่เอาบายเอาเด้ออืมเพราะว่าปกติแตลปกติแต่ละมื่อนี่เอ่าซัมเนีพผลนลจะกินซัมนียเนาะคันว่าล่ายคนนี้ละผนมันเลือดพี่น้องเลยเข้าใจเดี๋ยวโบแมนให้กินน้อยเด้อซัมเนียเลือดเตละมื่ออ่ากินอะไรทำไมเด้อเออ่ากินแล้วกันนี่นำอยู่นี่เด้อจากซี่เราทำผสมไปกินข้าวแล้วก็จะได้เฮียนหนังสือให้เด็กๆพี่น้องเลย ถ้าว่าบอกให้วกเขากินเขานะ่ะบอกให้พวก้หากินของกินนเขาเจ้าเนี่นะ่ะแล้วจะใาพวก้หากินอันใดพเขาก็มานําเข้ามาช่วยเขานะ้าเนาะอยากให้อันผู้ที่คอมเมนต์ซ่องคนฮะนะอ่ามามาเป็นในนะตอนนี้ได้นะเนาะขาเจ้าจิเป็นเวบใดเนาะ เอาสบายดีท่านผู้ชมวันนี้ก็อ่าเป็นการกินข้าวตระเลงเนาะจันบันอยู่ได้ไปซะช่หรออยู่นี่โอ้พูดเลยเลยเลยดอยเอาพอะตูจันเข้ามาไหมไหมคุณคุณเลยไหมเข้ามากินข้าวไอมาเข้ามาเข้ามานู่นเลยเออมาแล้วไปบังยังยังไปท้าบูยิบอันบังพาไปกินท่าเด้อสิไปเข้าไปท้าบูไปหนึ่งเออ โอ้เราปกตผู้หญิงเออให้เราเลยอาจารผู้สมเอว่าจังซีเนาะเอว่าผู้ทุจริตผพนปกติผู้หญิงเนาะเขาจำเป็นตออในแง่คนกินเนาะเอื้นมาพนป่หมาเนาะเธอเป็นฮีดนก็เพื่อนบางคนบางท่านเนี่ยบุข้าใจว่าเขาเอารังเกียจแทนบูแมนแทนผสมเนาะเข้าใจพอเว่ากับเอื้นเราเราบูหมาเนาะเรากินคนเดียวพอเราน่าจะเป็นคนี่วาเฮียนมีวิสาาคมในพี่น้องไยเพราะว่าประวัติของพอตรงเรื่องจุนีนะกุ้มนีนะมีซ่องคนเ่วาไปเฮียน วิซาอาคมเนาะคือว่าน่าจะเป็นพระตูจันทร์และอีกผู้นึงอยู่ฝั่งนั้นนุชเอะโอเคสติกเราบัรดาระแบงเอาของกินที่ว่าสติกกินได้เนาะเอากินรสกินรสกินห้ไเด้อไปปิ้งไก่ปิ้งข้าไก่เลยมันไก่พันกินบุได้เดินสติกเดิอฮะไปให้เป็นทับบุกก่อนเนาะเออไปยังสี่งแหละทนผู้ชมแต่ละมือที่เ่าได้มาเ่าก็ได้เฮ็ดแบบนี้แหละก็จะได้เอาเข้าวนำย้ายกันแต่ละคนยังซี่แหละ บางคนบางท่านว่าเขามาอยู่มากินแบบที่นี่มันโบแมนท่านผู้ชมเลยคือว่าเขามาซวยเลือกเขาเาอาเนาะมาให้เขาเจ้าก่ชิดเขาต้องได้เบิ้งกันจะซีแหละเขามาเขาก็ต้องได้กินขา้าวกินน้ำนำกันพวกกินเขากับยูบ่บไรนะพี่น้องหา,ากินข้าวทำไ,ไมเด้อ,อเอาบาเ,อาเด้ออืมเพราะว่าปกติแต่ ปกติแต่ละมือนี่อ่าสัมเนีพผลนลจะกินสำมนียเนาะคันว่าไรคนนี้ละผนมันเลือดพี่น้องเลยเข้าใจเดี๋ยวโบแมนถ้ากินน้อยเด้อสำมนียคเนี่ยแต่แต่ละมืออ่ากินเลยรได้ไหมเด้ออ่ากินอะไรกันี่นำอยู่นี่เด้อจัลซีลราทำผสมไปกินข้าวแล้วก็จะได้เฮียนหนังสือให้เด็กๆพี่น้องเลยอ่าจัลซีเนาะไปกินข้าวไปนี่นะต้อง ข้อให้ทุกท่านเข้าใจเ้อมีมอนี่มีา f c ประมาณอยู่องคนเนาะในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอที่แล้วข้องมาบุนําว่า,าปัจจุบันนี้ส่วนพ่อตรงเรื่องบริกินข้าวกินนาส่วนไร่จะเป็นพวกส่วนยูทูบเบอร์ที่เข้ามาถ่ายวิดีโอนี่อันนี้ก็ข้อนาเนาะข้อนําบ่บให้วา l ด้อทานผู้ชมเลยพวกพวกเขามาช่วยด้วยใจเนาะบ่แมนว่า เรามากินอย่างเดียวเนาะเขากะเรื่องคนเขายูไสมันก็ต้องมีกินมีนอนเห็นบอกการกินนั้นเขาก็ได้แบงทุกคนเสมอผาบกรนจกซีแหละเห็นบอกเล็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เร่าผู้แก่เขาก็ได้แบงเมือดผีน้อยผมไม่นอนสิกินแต่ปักเข่าเนาะผมเม่นอนสิกินแต่งับงับงับปักเขาต้องขอโทษขออภัยที่ว่าเย็บซีที่ว่าเข้าใจาบาบุญนำและบบาบุญโยเลวก็ทุกๆซองที่เข้ามาเนาะแล้วก็ขอให้กำลังใจในทางที่ดีหและถ้าว่าผมให้พวกเขากินเขาหนะ บอกให้พวกเขากินของกินนเขาเจ้านี่นะแล้วจะเข้พวกเขากินอันใดพอเขาก็มานําเข้ามาช่วยเข้าเนาะอยากให้อันผู้ที่คอมเมนต์ซ่องคนนะนะามามาเป็นใน,นตอนนี้ดนจจได้เนะาะขาเจ้าจีเป็นแบบใดเนาะว่าขาเจ้าซ่องคนนั้นจะช่วยได้เพอันนี้กัเครียดพี่น้องเลยบ้าพุนําำเครียดที่สุดเลยเขาสร้างคมดีนะมีแต่ศัตรูมาย่อแงอันนี้พยักได้ยินเลย ก็ขึ้นว่าก็ขึ้นว่าสร้างความดีที่สุดเลยเนาะเขาโดยโอกาสเขาอยู่ปูอยูป่ปลาเขาดึงเข้ามาเนี่ยความพาคความแพงขอกกะบีกกะแบงกันจังซีมาก็จังสันจังซีโอกะบมมวลพี่น้องเอยแทนที่ว่า,าก็จะให้กำลังใจเนาะพอผู้หอบบไร้มาบไร้ไปอยู่บ้านอยู่เมืองคือผู้อื่นเลยพี่น้องเอยมานอนฟอกเขาเจ้าจังซีแนหลนะ่อ เฮานอนอเห็นบ่ลูกเซาติ๊กคันพวกเฮาบ่มานี่เขาสิเกิดจังได๋ขึ้นพวกเฮามาช่วยแล้วก็ให้กําลังใจพวกเฮาเด้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหลายๆคนก็ให้กําลังใจแล้วเนาะแต่ว่ามีมื้อนี้พิเศษเนาะมีช่องช่อง FC ช่องทานแหละได้อ่าได้คอมเมนต์เว้าในสิ่งที่บ่ดีหน่อยนึงก็บ่เฮาเว้าตึมเด้อะบ่นําก็ไปกินข้าวกนพี่น้องเอ้ยมาๆๆเข้านํากันเด้อพี่น้องเด้อ เด๋อด๋ออ่ากินข้าวมกันเด้อแ้องเก่งน้อไม้น้อไม้กับนองออกโคตรตกน้อหุ่นมันบอกหุ่นนอโอ้ขักขักขักกินกันกินละเฮียนหนังสือเด้อกินละเฮียนหนังสือคือเก้าแต่ละแหล่งเนาะอ่ากอไก่อะกอไก่ข้อใครวันนี้วันนี้เฮ็ยนับเลขให้ว่าวนู่นเด้อนั่งซะว่นั่งอ๋อนั่งนั่งนั่งกองคอนโดบนน่ง อีะเออลูกเต้าก uh, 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 mm ินเด้อนี่กับข้าตัวนี้เด้อกับเด้อกับข้าวไร่เด้อกินอะไรเหนังซือฮะกินดิซินเี่กินิซินทองไงกอกับข้าวเด้อเออกินตัวนี้ได้กินตัวนี้กับข้าวํากันเด้อเนี่ยเเลยกินอเี่หนังซือเขาบ่ยจากัดนี่เขาป่วยจากวัดกินิซินอยว่าบอกกินไรเนี้นะอ่อยากกัดตัวนี้เรกัดตัวนี้ได้กัด่องอันเออกัดตัวนี้ ตข้าวน<อ>ี่เออเ,เออเอาแซ่บนนามาหนี่งเอาซ่บทำมื้อข้าวเลอือเอออันนี้ก็เอี่ยเอาในเดียวหนึ่งหุ่นเนาะสีนกักระไเขากับสีทำกันเด้อมจะอิ่มจะมีแห้งหุ่นว้าบอกง่ายได้สีอะไรเด้อเอาเลยหน้ดอเครึ่องนึ่งเอาเข้าวไปนี่ครึ่องนึ่งกันกัดกัดกัดมัต้องยิบกัดเข้าหน่ะไม่ห่อเฉยหาเบิึงนี่กินสำนี้เลยเอาเออสำนี้เออกินเลยม้มเลย

เออสินกับสินอันตัวสีแดงนะสินควายดำนะสิ้นควายดำสวยงามหมดอันนี้มันแกงแกงนอข้องซาลีคนงามห้าเด้จ้องยุ่งนะโอ้เก่งนงห้านาเดิมนะเดิมสิให้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องอืม กินกินนี่เิ่รีบไปอาย่บานทิงนึ่งฉันฟ้าแรงารเนี่ยเนาะนั่จะสาบมึนอ่างเห็นอเดียวหนึ่งไเดกแลยไเดียวหนึ่งุกมาอยู่นี่ก็ได้ไน่นไก็ นเนี่ยฟออเนี่ย,ก,ก,ยก่อนเนี่ยกับพอแกงเต้าล้นี่ดรย่มันติดเนเ่ง้สวเลยอาเต้าลูกอิม่มลูกอิ่มแล้งลกินเบื้องหังการกินเข้านี่ตะกีนาะะเขาผู้แก่นี่มัเอ,อือนลูกล้านกินเขาเนละมา เลยมัวเองก็หยับออกหยับออกหยับออกไปใกล้ๆไหนเออลานกินหยับลากกินหยเาลูกกินมะแล้วเออนมัมมเน่มแล้วผู้ก่นีออันนี้มันต้นงกิงเจอเดีอน้องเอาเลยก็ต้นกิ้งเจอในกันะม่งตอนเดียวเลยลูก

mất ừ. lên nữa mất rồi nữa mất rồi nè mất bò mất lên nữa nè lên nữa mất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  mất lên nữa mất lên nữa mất lên nữa mất ต้องเด็ดนั่นเอช่ขากินยำดากระบโบในหุ่นนึ่งกมากกรุ้เนอะแกงแงงนไม่เย็นเย็นละหอนมันเย็นหัวเขาจานเน่ยคือบอกเขาหนอกซะเด้อใช่ใช่แ่น้อยหนอยเจาเมนดังในหน้ัโบได้กินใส่กระโบวงเลยจะรักกี่ย่างเมือมือนี้เท่กมงนันคน

ยีห้อยเนาะยอ่ห้อยยี่จอมคนเดียวกันยี่ห้อยอีจอมอีเงี้ยวตามคนเหมือนผู้เดียวกันกระป๋อบินซี่เอ้ยเพื่อเสวันได้กระบอกพูดนั่นนั่นบุญลอดเด้อบ่กมันซื่ออื้นเด้อบุญลอดอย่างเดียวชื่อเสียงดุกว่าเด็กอืมมาแม่งกัดเนี่ยเปยอด อาบุญลอดนั่งรีครันมีลูกพูดต่อไปล่ะซื้อบุญไล่เออผูดยิ่งกับทางนั่งบุญไล่ผู้ใต้กับทาบุญไล่เด้อต่ไปล่ะซื้อบุญบุญมีบุญมีอือต่อไปเติมบุญมีต่อไปก็ซื้ออันผู้สุดท้ายแหละซื้อบุญน้ำน้ำหาดแล้ตาคางหมดเลยอะซื้อบุญรวยเด็ดนะ มึงก็เลยมึงก็เลยับมึงสวยได้เลยลูกแม่ทับบุเนาะจึงมแล้วจิ้นบุญน้ำเนาะจิ้มแล้วจ้มวเจาอ้าวเคยยงบุญได้กินมด้อทำกินไก่แม่กินเลยเนาะกินเก่งกินแบบบุเบกินกระต้อนเข้าบุ้กึ่งกินกระต้อนกินกระต้อนล่ะบุ้งเจ๊นันได้ทำแค้กแล้วมี่ะไรบุ้งเค้กนะ อ,อันนั้นนะอันนันน้นเห็จดจะแกนมที่ไหนก็กัดเด้อะน้ำก็จุกดำนะอนจอกกินเด้อได้จอกอยกแค่มอเด้อ,อ,อ,อบัวงามก็กำลังจะละลายก่อนนะ <c oughs> อายุงไปฮะแม่พูดอายุงไปผมรักมันก็เหมือนกับปลาไม่จอดมันก็ไม่แตก กินน้ำแล้วเป็นตังยอดนะเยี้มีหมดมามีใหา้มานี่มดน้นน้นอทินาอาจีพลงไปอัดเพลงอยู่เวียงเดิมเลิกหากเนอยู่กันเลิกหัเนเบิ้งกันเดิมนี่เขาเบิ้งหมดเลยมดบุ๋มีมดบุ๋มีอทินาพี่น้องเอ้ยบาบูนัจเจดีไปอัดเพลงไปอัดลาบัมเพลงพี่น้องเอ้ยคิดเร่มาให้อี่วิวี่นี่นะเอาพี่น้องเขานั่ให้ให้เขาอันเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านะ แต่ว่าอตอนน้น้ให้นะ้วยกัรให้นเป็นภาพเป็นคนขาดบอกเขาไม่ขอบึออบองี้ใ่ไงมเดี๋ยวก่อนหักแท่ยาแท่คมจนแกจะบ้งองเลาอู้มาอาาย์มางแตั้นอนนงู้งออ่มากางอน้เดี๋ยวกางครับเ้อ เบิดบ่กลางโอ้ยนอนๆนหมีบ <se 네ัดน yes. ี้กลางนนนี่ก็ได้โคแซ่เด้่บๆกินอ่ะกินอิ่มนะกินนําติเจ็บหองตัดนเท่านี้ิกินจนอิมนเพมี FC บางคนว่าทิกินกินหลายกว่าพวกเจ้าเพวกเจาต้องกินมันอิ่มคือกันเด้อ

เนาะคนห้างคนมีก็จะกินน้อยแต่คนฮุกไม่กินไรกับโบฮิดเดียววากินไรมีเห็ดเบียงเลยเนาะเห็ดเบียงหนักเลยเนาะเออเผาเห็ดเบียงหนักไปเฮ็ดจุกยกส่วนพุดบึกบึกให้กินน้อยกับโบได้กินแล้วนอนเลยกินละนอนก็ได้เดี๋ยวจะทำาระตูจันเด้อจะได้พออิ่มแล้วเนอะประตูจันอิ่มแล้วอิ่มแล้วบอิ่มแล้วโอ้อ่ะแต่ขอบใจเด้อะ

จากนั่ก็เอาฮ้รนอนตืนกจากนกเราเป็นห่วงนาะถ้าก็ยิ็นครังเดียวเดเราเป็นห่วงนะครั้งเดียวเท่านั้นติ๊กเออเรายังนอนอยู่นางติ๊กแหบัดลุกก่อนลุกก่อนถึงเรากินพอได้เกียมไหมเราคงกินนะเกี่ยจังหักหล เอาะี่ตัดพื้นกันเล้วพื้นถึตัดเอาคำคำบนตัดพื้นะยันบัดมือบกไปวาดเลไปมัด้สร้างังตัดกันแล้วตัดเดียวแก้พื้นอยู่เ้ิงหนมาแล้มาอยู่รุปนี้ทคนละหยานมันอแก้งมอโนยันมันสั่งลงมานะแก้ลงมาค้าง ลงมาโดนยีเน awesome, ื้อไงกะค่อยเ็ดนั่นตูลงมาแล้วแล้วนี่โดนยีซ่องมาแล้วมันเป็นทางมานี่น่ะมันดันผู้ห่างมาไว้แล้วนี่มันลัดพิษเลยซาลีคนงามเนียนพอเข้าเด้อเป็นโบซ้อนเป็นนกเป็นผู้ควของกินกินข้าวแล้วซาลีคนงามจะเป็นผู้เมียนเด้ออมา่วยกันเออ่ะา นี่ให oh, ้คืนน bon. ี่บอเอ้า yes, ก an ็เทวะท่านผู้ชมมีเจ้าแล้วจึงเพีดกินข้าวกินน้ำแล้วก็อิ่มแล้วก็จะจะได้ไปเฮียนหนังสือให้เด็กๆก็น้องพี่น้องเอ่ะคลิปนี้ก็จะข้อความลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเลยสปอรคลิปนี้บ๊อบุน้ำแหละทุกคนจะขอก้าวขอว่าสบายดีสบายดีสบายดีพี่น้องขอบใจเด้อ